ก็สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำนะครับ วิธีการ เข้าทำเอ่อการเก็บคะแนนนะครับ แล้วก็ทำแบบทดสอบนะครับ ที่อาจารย์ได้แจ้งไปในไลน์กลุ่มนะ ก็คือให้ทุกคนเนี่ยได้อ่านโน้ตนะ อันนี้เข้าในไลน์กลุ่มนะ อ่ะเข้าอ่านโน้ตเลยนะครับ เข้าอ่านโน้ตเลยว่าอาจารย์แจ้งว่าไงบ้างนะครับ ก็คือว่า อ่ะอันนี้เป็นล่าสุด อันนี้ก็คือโน้ตล่าสุดก็คือให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่า เราเรียนวิชาอะไรยังไงในเทอมนี้นะ อันนี้ก็คือมต้นนะ แล้วก็มีมปลายนะครับ มีรหัสวิชานะครับ ดูที่ช่องสีเขียวของชื่อตัวเองนะ ชื่อตัวเองนะครับ มันก็จะมีชื่ออยู่ทางด้านนั่นแหละเนี่ยนะครับ ขยายดูเอานะครับ วิชาที่ตัวเองเรียนนะครับ ในเทอมนี้มีอะไรบ้างนะครับ จดไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ทราบชื่อวิชาก็มาดูอีกแผ่นหนึ่งนะครับ แต่จดรหัสไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือชื่อตึ๊ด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 นะครับ อ่ะโอเค ตรงนี้ผ่านไป สิ่งที่อาจารย์แจ้งให้ทำก็คือว่า หลังจากที่ดูแล้วเนี่ยก็ เออแสดงความคิดเห็นมาว่าตรวจสอบแล้ว ก็คือเป็นการตรวจสอบว่าถูกหรือผิดนะครับ วิชาที่ตัวเองเรียนนะครับ ตรงกันไหม ที่อาจารย์เคยเคยแจ้งไปมันตรงกันไหมนะครับ อืม โอเค ตรงก็ตอบมา ตอบมาที่ในคอมเมนต์นั่นแหละในแสดงความคิดเห็นนะในในในโน้ตเลยนะครับ เรื่องที่จะเก็บคะแนนครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็คือเราทำผ่าน Google Classroom นะครับ รหัสการเข้าห้องเรียนก็คืออันนี้นะครับสำหรับนักศึกษาใหม่ ที่ยังไม่เคยเข้านะครับ ก็คือต้อง ใช้รหัสนี้นะครับ อ่ะ ลองเข้าด้วยกันเลย ปึ๊บปึ๊บ เข้ามาแล้วเนี่ย ก็คือจะเห็นว่า ในนี้อาจารย์ได้มอบหมายไว้นะครับ อันนี้คือเข้ามาในห้องแล้วนะ นะครับ ถ้าใครเข้าครั้งแรกเนี่ยมันจะต้องถามรหัสห้องนะครับ ก็คือกรอกรหัสไปปุ๊บ เดี๋ยวมันก็มาหน้าหน้านี้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้คำสั่งก็คือว่า เก็บคะแนนรายบุคคลตามรายวิชาครั้งที่หนึ่งนะครับ ทับสองห้าหกสาม ก็คือเทอมนี้นี่เองนะครับ ให้นักศึกษาทุกคนนะครับ เข้าไปในลิงก์ของสำนักงานกศนจังหวัดนะครับ เพื่อศึกษาในวิชาที่ตนเองเรียนในเทอมนี้นะครับ ก็คือด้านล่างนี้นะครับ ก็คือจะเป็น จะเป็น อันนี้นะครับ เนี่ย อันเนี้ยลิงก์เนี้ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้านะครับ ก็คือสิ่งที่ต้องทำ สิ่งที่ต้องทำก็คือว่า อย่างแรกก็คืออ่านเนื้อหานะ อ่านเนื้อหาดูวิดีโอทำใบงานทำแบบทดสอบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเลย ก็คือเข้าไปที่ลิงก์ปึ๊บนะครับ มันก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ เจอหน้านี้ เรารู้แล้วไอ้เมื่อกี้เนี้ยในโน้ตไลน์ว่าเราเรียนวิชาอะไรยังไงใช่ไหมอ่า ทีนี้เราก็สมมุติว่าเป็นเราเข้ามปลายใช่ไหม เราอยู่ในระดับมปลายแล้วก็เข้าของมปลาย ปึ๊บ วิชาทักษะการเรียนรู้นะ ในวิชานี้เราต้องการทำอะไรก็คือเข้าไปศึกษาใช่ไหมอ่าเข้าไปดูสิ เข้าให้ถูกวิชานะ มันก็จะมีหนังสือนะครับ มีหนังสือนะ มีสองไฟล์ มีเป็น อีบุ๊ก แล้วก็มีเป็น พี ดี เอฟ นะครับ แต่ว่า พี ดี เอฟ ดูง่ายกว่า เปิดเลย เปิดโหลดขึ้นมาเลยนะครับ ศึกษาเลยนะครับ เนี่ย เล่มเนี้ยอ่านให้หมดนะครับ อ่านให้หมด มันก็จะมีหัวข้อสารบัญอะไรของมัน ก็หนังสือเล่มหนึ่งอะนะครับ ก็คืออ่ะ เราไม่ต้องไปดูหนังสือแบบเป็นเล่มจริงๆแล้ว เราดูบน บน บนอินเทอร์เน็ตนะครับ ดูบนเครื่องโทรศัพท์เรานะครับ เราโหลดมา เนี่ย แต่ในระหว่างที่เราดูเนี่ย capture หน้าจอมาให้อาจารย์ด้วยนะครับ แคปเก็บไว้ก่อนนะครับ อ่ะ พอศึกษาหนังสือเสร็จแล้วนะครับ เราอาจจะดูสรุปย่อก็ได้นะครับ อาจจะไม่เปิดแล้วกันพามข้ามไป แล้วก็ใบงานนะครับ เปิดดูสักหน่อย แล้วก็วิดีโอ อันนี้วิดีโอมี มีหกเรื่องนะครับ อ่ะ เราก็เปิดวิดีโอดู เนื้อหาเนี่ย มันก็จะสอดคล้องกับหนังสือเมื่อกี้นะครับ
ครับ
เราก็เพย์ดูเลยนะครับ
ก็ขอ
เพย์ดูอันไหนไม่เข้าใจแล้วก็กอกลับไปนะครับ
สวัสดีนะครับนักศึกษา กศน
ดูให้รู้เรื่องนะครับ
ระดับม.ปลายทุกท่านนะครับ
นะครับ
ก็วันนี้นะครับก็
เขาก็จะสอนนะครับในนี้เขาก็จะสอนว่า
จะเป็นการ
เอออะไรยังไงนะครับในใน
บทที่หนึ่งนะครับก็จะเป็น
ในเรื่องของวิชา
บทที่ว่าด้วยเรื่องของ
ทักษะการเรียนรู้นี่แหละนะครับ
การ
อ่ะโอเคเนาะ
เรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ
สมมุติว่าดูหมดแล้ว ดูจบแล้วนะครับ ปึ๊บ ถัดมาดูให้ทุกวิดีโอเลยนะ ดูแล้วก็จดโน้ตไว้ก็ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องทำแบบทดสอบ อ่ะ มาทำแบบทดสอบ คลิกเลยครับ ปึ๊บ อืม ใส่ชื่อ ใส่รหัสนักศึกษานะครับ แล้วก็กดถัดไป อีกหน้าหนึ่งอาจจะถามเกี่ยวกับตำบล หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ข้อมูลพื้นฐานทั่วไปธรรมดานะครับ แล้วก็เข้าไปทำทีละข้อทีละข้อนะครับ ทำเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็ขอดูผลสอบด้วยนะครับ ดูผลคะแนนด้วย ดูเสร็จ capture หน้าจอเก็บไว้ก่อนนะครับ ตั้งใจทำ ทำช้าๆนะครับ สมมุติว่า อ่ะ ดูเสร็จแล้วเรียบร้อย ปึ๊บ ดูเสร็จแล้ว capture หน้าจอแล้วนะครับ รู้แล้วว่าทำได้ไม่ได้ยังไงได้คะแนนเท่าไหร่ ถัดมา มาเข้าที่ลิงก์นี้ เก็บคะแนนนะครับ เก็บคะแนนรายบุคคลครั้งที่หนึ่ง อันนี้อาจารย์สร้างขึ้นมาเพื่อให้เราเนี่ย คือเอาสิ่งที่เราศึกษาหรือว่าหรือผลคะแนนที่เราทำมามาใส่นะครับ อันนี้เราก็ใส่ชื่อเราไปปึ๊บ ก็เลือกระดับไป พิมพ์ชื่อวิชาไป รหัสวิชาไป ตรงนี้แคปหน้าจอที่ตัวเองศึกษาเนื้อหา ก็คือหนังสือแหละนะครับ เอาแค่ เอาแค่ไฟล์สองไฟล์พอนะ เอาแค่แบบเป็นรูปแค่ สองสาม รูปพอไม่ต้องเอามาเยอะนะครับ หรือว่ารูปเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือผลนะครับ ก็คือผลคะแนนที่ได้นะครับ พอเราทำเสร็จปุ๊บ เราก็กดขอดูผลนะครับ ก็ capture หน้าจอมานะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูว่าคนที่ทำมาแล้วเนี่ย อย่างเจเนี่ยทำมาแล้วนะครับ เจบอกอะไรก็ทำนะครับ น่ารักมากนะครับ อ่ะ ดูการตอบกลับนะของเจนะ ขอยกตัวอย่างนะ อ่ะ เนี่ยเจเขาก็กรอกมานะครับ ชื่อเขาเนาะม.ปลายนะครับ รหัสวิชา ชื่อวิชานะครับ แล้วก็ ภาพที่เขาแคปแคปมานะครับ เขาจะก็จะแคปหน้าหน้าหนังสือที่เขา ดูนะครับ แล้วก็ อันนี้ผลคะแนนนะครับ เนี่ย นะครับ แค่นี้เอง นะครับ เสร็จสิ้นกระบวนการแหละ ง่ายๆนะครับ อีกวิชาหนึ่ง ก็ ก็กรอกเหมือนกันนะครับ คือกรอกแต่ละวิชาแต่ละวิชาไปนะครับนะอันนี้เขาก็ใส่ชื่ออีกวิชาหนึ่งนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ เขาก็ถ่ายหน้าหนังสือมานะครับ แล้วก็ถ่ายผลคะแนนนะครับ ฝึกทำนะครับ ฝึกทำ จะได้รู้รู้แนวข้อสอบนะครับ แล้ววัดตัวเองด้วยนะครับ แค่นี้เองนะครับ ที่อาจารย์มอบหมายไปนะครับ เนี่ย ใครที่เข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ เข้ามาที่ห้องเรียนแล้ว เข้าใจหรือไม่เข้าใจยังไงพิมพ์มาด้วยนะครับ พิมพ์มาด้วย พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับ เออ อาจารย์ให้เวลาถึง สิบแปด กันยานะ สิบแปด กันยา มีเวลา สอง อาทิตย์นะ ทำนะ ค่อยๆทำนะครับ ทำให้หมดนะครับ แล้วก็ ในตรงในไลน์นะครับ ในไลน์ที่อยู่ในโน้ต ในโน้ตไลน์นะครับ ในโน้ตไลน์เนี่ย เวลาเราเข้าไปตรวจเช็ควิชาแล้วเนี่ย พิมพ์บอกด้วยนะครับ ก็ ว่าถูกไม่ถูกยังไงนะครับ มีอะไรก็ถามกันมาใน ใน ใน ในไลน์แล้วกันเนาะว่า อะไรยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะตอบแล้วกันนะครับ หรือว่าถ้าไม่กล้าคุยในกลุ่มก็ส่วนตัวมาแล้วกันนะ สงสัยอะไรยังไง ต้องทำทุกคนนะครับ แล้วก็เรื่องการสอบ การสอบกลางภาคอาจารย์แจ้งเลยว่าจะเป็นปลายเดือนนี้นะ ปลายเดือนนี้นะครับ ปลายเดือนนี้ แล้วก็ ถัดมาก็คือตุลาใช่ไหม เดือนตุลาเราจะสอบปลายภาคกันวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะ จำไว้เลยนะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เสาร์ที่ ยี่สิบสี่ อาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ที่โรงเรียนบ้านหมี่นะครับ ห้ามเจ็บ ห้ามป่วยนะครับ ลางานไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ บอกญาติพี่น้องไว้เลยว่า คือผมสอบ แบบห้ามมีกิจธุระอะไรทั้งสิ้นให้ผมไป ไป ไปทำหรือ หรือให้ช่วยทั้งสิ้นนะครับ ถ้าใครไม่สอบนี่อาจารย์ให้ออกนะนะครับ ให้ออกเลย จริงๆถ้าหากว่าขาดกลางภาคนี่ก็ไม่ ก็ไม่ให้สอบแล้วล่ะ นะครับ เพราะว่าสอบไปก็มีประโยชน์นะครับ ในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ จะสอบกลางภาคเดี๋ยวแจ้งอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าคะแนน ถ้าเราไม่สอบกลางภาคเนี่ยคะแนนเราก็ไม่ถึงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเราไม่ทำส่งเงี้ยอาจารย์ก็ไม่มีคะแนนให้นะครับ หรือหรือกิจกรรมเนี่ย เราไม่มานะครับ บอกว่าจะมาก็ไม่มาเงี้ยก็ไม่มีคะแนนกิจกรรมให้นะครับทำงานไม่ใช่ว่าจะใช้สิทธิ์พิเศษนะครับ ต้องมาบ้างนะครับ ต้องมาบ้างอย่างน้อยเออเดือนนึงครั้งหนึ่งสองสองครั้งก็ยังดีนะครับเนาะโอเค วันนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ นะครับ อ่ะสวัสดีครับ